สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอนะครับ สินค้าชุดปรับแม่นของตัวชุดฮอปของ VSR 10 Marui หรือ MB03 นะเป็นปืนที่ท็อปฮิต sniper อันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้วก็รู้สึกอยู่ทั่วไปด้วยนะ ตัวนี้มันจะมีดียังไง แล้วก็ข้อดีข้อเสียยังไงเราเดี๋ยวอธิบายละเอียดเลยครับนั่นให้ได้ดูเลยนะนั่นอยู่นะอย่างแรกเลยนะครับเนี่ย ตัวเสื้อฮอปนะครับเนี่ย งานดีสวยเรียบร้อยพอดีเลยนะครับเนี่ยดีดีมากๆเลยนะนี่มีชุดขาของเขาเนี่ยประกอบชุดมาเนี่ยพอดีเป๊ะเลยนั่นอยู่เลยลองกดอะไรดีดีมากๆเลยนะนั่นอยู่ขากดลูกประคองลูกไม่ให้นั่นอยู่ด้านข้างก็โอเค ดีหมดทุกอย่างมียางรองกระแทกด้วยอันนี้ก็มาดีนะ ทีนี้แล้วก็ดูจุดสำคัญของเขาเลยนะครับ นี่เลยนะ นี่นะ นี่เลยนี่ เนี่ย ตัวปรับของเขาเนี่ยด้านนอกเนี่ยมันจะกิ๊กกิ๊กกิ๊กนะฟังเสียงดีๆนะ กิ๊ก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  <laughs> ละเอียดดูง่ายแล้วก็ปรับง่ายใช้ง่ายมากๆเลย ดีมากๆเลย นั่นอยู่นะเนี่ยมันเขาดีมากๆดีตรงนี้เลยเนี่ยนะครับอยู่เขาจะไปกดกับไอ้ขาตัวนี้นะครับ ขาตัวนี้ที่อยู่ด้านในชุดฮอปอีกทีนึง ดูดีนะ แต่ตัวนี้ ยังไม่ค่อยถูกสูตร ไม่ค่อยถูกสูตร เพราะมันจะไปกดยาง กดยางกลมๆตันๆไอ้อย่างของไฟฟ้าทั่วไป อันนี้เวลากดมันจะปิ้นไปปิ้นมาอยู่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้แต่เรามียางนะครับ ยางรองของเขาเนี่ยนี่ นี่ตรงสูตรเลย มันจะเป็นยางร่องเลยนะครับ ขากดด้านในมันจะเป็นร่องร่องโค้งๆนะครับ เดี๋ยวให้จับให้ดีดูให้ดี อ่ะนะเนี่ยเป็นร่องร่อง R hop มันจะไปประคองเข้ากับยาง R hop นี่เลย ของที่ร้านนี่เลย ขากดเป็น R hop นี่เลยนี่อยู่สามรุ่นเลย50 60 70ความเขาเรียกเกรดความแข็ง มีครบทุกแบบ <laughs> ครบทุกอย่างนั่นเดียวนะแต่ยังไงก็ อันเนี้ยเรามีอยู่แล้วทำนานอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยพอมาประกอบเข้าตัวนี้แล้ว มันจะโอกาสที่จะสุดยอดของความแม่นแหละมันจะได้เลย <laughs> นั่นอยู่นั่นอยู่สุดยอดของความแม่นปกติเราก็แม่นอยู่แล้ว แต่เรามีขากดใส่กับฮอปเดิมอะไรเงี้ยเราก็ยังพยายามอยู่ แต่ถ้าเกิดให้ดีที่สุดคือตัวนี้เลย คือมันจะช่วยเก็บลมทั้งด้านนอก ทั้งด้านหน้า แล้วก็ปรับให้แม่นโอ้โหมันเทพมากจริงเทพมันดีมากๆเลยตัวนี้ได้อยู่ทีนี้เราก็มีของ Action Army ก็ยังมีนะครับ ตัวนี้เลยเนี่ยตัวนี้ก็ยังเป็นฮอปของ a r i e s Advantage 2 แล้วก็เป็นรุ่นเก่าของ เนี่ย Action Army ตัวนี้ก็ยังมีอยู่ ใช้ได้นะแต่มีที่เสียอย่างคือปรับด้านล่างปรับด้านล่างแต่ก็ยังดีอยู่นะครับยังพอใช้ได้อยู่นั่นอยู่ราคาก็ยังไม่แพงมากเท่าไหร่นั่นอยู่นะสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาหรือส่งปืนส่งชิ้นส่วนท่อมาให้ทำก็ได้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ